เพื่อนๆมาเบิงงัว ท้อง ท้องใกล้คลอดซอยกันเด้อจ้ะเด้อมาพิจารณาซอยกันว่า เขาสิคลอดบ่ค่ะ มื้อนี้มื้ออื่นเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้บ่นอนเลยเด้อค่ะเพื่อนๆบ่นอนเลยค่ะแม่แม่ม่านเนี่ย แล้วก็พี่น้องก็เบิ่งตรงนี้เด้อค่ะเด้อ ให้เบิ่งตรงนี้ มีน้ำไหลออกมาค่ะ เฮาก็สิบ่ถ่ายตรงนั้นเขาโดยตรงเนาะเพราะว่าย่านเพิ่นแบนอืม นี่ค่ะ แล้วสิคลอดบ่น่ะพี่น้องเพราะว่า ก็บ่รู้ว่าสิคลอดบ่คลอดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าน้ำนี่ เมียกอยู่ค่ะเพื่อนๆย้อยเมียกอยู่ค่ะ ว่าแต่เห็นมื้อเช้านี่แหละค่ะน้ำอันนี้แต่ว่า อ่า ข้างก่อนมันก็สิออกอยู่แต่ว่ามันออกหน่อยพี่น้องมันออกหน่อย แต่ตอนนี้มื้อเช้านี่มันออกมาหลายจ้ะ แล้วก็ แกยืนไหมคะพี่น้องแกยืนแล้วแกก็บ่นั่งเลยค่ะ ยืนแล้วก็บ่กินหญ้าเลยค่ะมื้อนี้ เอาหญ้าให้กินเอาฟางให้กินก็บ่กินพี่น้องเห็นบ่ค่ะฟางยังคือเก่า กินแต่ตัวอื่นแต่ว่านางนี่บ่กินเลยค่ะ เราครบ เราครบอ่าเก้าเดือนนี่วันที่สามสิบตุลาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มื้อวันที่สามพฤศจิกายน เพื่อนๆว่าช่วงทาสิคือบ่ค่ะพี่น้องเขาคือบ่ติงบ่ติงบ่นิ่งแหมพี่น้อง ยืนอยู่ซื่อๆเขาบ่เคยเป็นเด้ค่ะธรรมดาเขาอิ่มเขาสินอน แต่ว่าตอนนี้น่ะยืนอย่างเดียว ก็เลยอยากให้เพื่อนๆนี่เบิ่งพิจารณาช่วยกันว่า จังใดซั่นเด้อืม ว่าแกสิเป็นจังใดมาจังใดซั่นเด้พี่น้อง ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าจังใด เพราะว่าตอนนี้ก็ รอนมก็ ลดหลายเพื่อนๆ แล้วขนนี่ขนแกนี่ก็สิฟูได้สามมือแล้วค่ะฝนแกนี่ ขนนี่ฟูจังซี่เลยค่ะ ฟูแบบนี้เลยเพื่อนๆ มือที่สามนี่แหละค่ะแต่ขนฟูน่ะ เมื่อก่อนขนบ่ฟูเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ขนฟูไฟเฮาก็ติดให้ก่อนคืนเฮาเปิดไฟไว้ให้ เพราะว่าเฮาย่านแก่ขอดยามมื้อคืนย่านบ่เห็น ย่านบ่เห็นในการทำคลอดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ สวนสบายดี ฟาร์มนี่ก็เฝ้าผู้เดียวเด้อค่ะมื้อนี้เพราะบ้านเราไปตัดหญ้าในอยู่อีกหม่องหนึ่ง เฝ้าผู้เดียวค่ะมื้อนี้เฝ้าผู้เดียว ซุมื้อนี่ตายายมาเฝ้าเป็นหมู่ แต่ว่ามื้อนี้เฝ้าผู้เดียวเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิเข้าไปบ้านจะค่ำอยู่ ก็สิบอกตายายมาเฝ้า ทุกมื้อพ่อกับแม่มาเฝ้าให้แม่ค่ะแต่ลิตนผู้เฒ่าเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว เราว่าเราย่านมันคลอดแล้วเราย่านหมูหมากัด เพราะว่าแม่เราบอกว่า อ่าเวลางัวคลอดลูกนี่จ้ะ ระวังหมา ถ้าหมาตัวใดมันบ่ดี มันสิถืกกินคาวของเลือด ของเลือดงัวที่คลอดลูกออกมา มันสิมากัดงัวน้อยพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นบอกระวังให้ดีเด้อลูก เวลางัวสิคลอดลูกเบิ่งดีๆ ถ้าหมาตัวใดมันดีมันก็สิบ่กัด ถ้าตัวหมาตัวใดมันบ่ดี งัวคลอดลูกออกมา มันสิมากัดงัวน้อยพี่น้อง งัวน้อยเฮาก็สิเสียไปเลย หลังจากที่เฮาอ่าคล้องอ่า แล้วก็รักษาเขามาฮอดเก้าเดือนแม่นบ่ค่ะ ออกมามื้อเดียวงัวอันหมาน้อยกัดจังซี่น่ะพี่น้อง เฮาก็เลยหมดโอกาสที่เฮาเฝ้ามาแปดเดือนเก้าเดือนคบประคบประหงมบำรุงครรภ์มา ค่าฉีดยงฉีดยาค่าที่เฮาเลี้ยงมาแม่นบ่ เฮาก็เลยหมดไปเลยย้อนว่าหมากัดตัวเดียว แม่เราก็เลยบอกว่าเฝ้าเด้อลูกเฝ้า เฝ้าเบิ่งแกตลอดเวลาสังเกตแกถ้าแกคลอดต้องเฝ้า เพราะว่าถ้าคลอดออกมาใหม่ๆมันสิถืกกินคาวเลือด มันสิคิดว่าเป็นแมวเป็น สัตว์อย่างอื่นมันก็สิมากัด คันตัวมันบ่ดี ผู้เฒ่าเพิ่นบอกก็เลย สังเกตมาตลอดค่ะก็เลยบ่ทิ้งแกเพราะว่าหมาอยู่นี่เฮาก็เลี้ยงหกตัว เฮาก็ย้านมันกัดเนาะพี่น้องเนาะมันสิเสียของเฮา คอยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสวนสบายดีก็สิ ถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายถ้าแกคลอดน่ะก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าบ่มีอิหยังผิดพลาดเนาะค่ะเนาะ บางที่มันก็ถ่ายบ่ทันพี่น้องบางอย่างมันบ่มีผู้ถือกล้องให้เฮาเฮ็ดงานเฮาเฮ็ดงานแบบรวดเร็ว จังซี่น่ะค่ะ แต่ว่าเบิ่งทรงแกนี่มื้อนี่แกบ่ติงเลยค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ ยืนบ่ติงเลยค่ะยืนบ่ติงบ่หนิงยืนอยู่หม้องเก่าจ้ะ แล้วก็ขนนี่ก็ฟู อืม สังเกตช่วยกันเด้อค่ะพี่น้องความรู้ในการเลี้ยงงัวของเฮามาเนาะ แต่ว่าอันวิตามิน เอ ดี สาม อี แล้วก็ถ่ายพยาธิภายนอกภายในฉีดตอนอายุแปดเดือนเด้อค่ะเด้อ ฉีดให้แกแล้วขนแกนี่ก็สิเหลี่ยมขึ้นงามพี่น้อง เพราะว่าเฮาฉีด อ่าวิตามิน เอ ดี สาม อี แล้วก็หลังคลอดลูก เพิ่นสิกินเพิ่นสิมีน้ำนมให้ลูกกินดีเห็นบ่ค่ะน้ำนมเพิ่นพุ่น ลูกงัวแม่นี่งามเด้อค่ะอันแยกลูกเพิ่นมา แยกจากลูกลูกเพิ่นอายุแปดเดือนเฮาแยกมาแม่ท้องได้ห้าเดือนเนาะค่ะเนาะเราก็มีลูกไว้อยู่เด้อค่ะสักแค่สามเดือนมีลูกค่ะ ต่อไปอีกสามเดือนก็สิมีลูกอีกค่ะนี่มีลูกไว้ค่ะงัวแม่นี่เฮาก็เลยซื้อมา ในราคาบ่แพงหรอกค่ะคันลูกเราออกมาเฮาก็สิซื้อลูกเราแค่หมื่นเดียวเนาะค่ะเนาะ แม่เราก็ตีไปสองหมื่นจังซี่แหมค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันคือจังสิโกงคอดนี่แหละค่ะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งท่าแก ยืนนิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้อง คันผู้ใดเคยประสบการณ์ก็พิมพ์มาบอกกันก็ได้เด้อค่ะเด้อ ฝากเพื่อนเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อ มีวิดีโอด้านใดก็สิได้ดิ่งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับการเกษตรกับการเลี้ยงสัตว์